วันนี้เราจะไปบ้านไม้ชายคลองกันนะคะ เป็นแบบเหมือนตลาด มีเรือพาย มีพวก activity ต่างๆให้ทำ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ตลาดบ้านไม้ชายคลอง ค่ะ
แอนได้หรือเปล่า ไหนอ่ะ โอ้โห จะตกเรือ
ต้องลงไปสแกน อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ที่สั่งจากคุณน้าที่อยู่บนเรือ ร้อนมาก แล้วก็มีขนมไข่เต่า บอกป้าทำเองใช่ปะ
ใช่ป้าทำเองครับ หวาน
อร่อยค่ะ
โอ้ยังไม่ชิมเลย อร่อยครับคุณป้า อร่อยครับหอม กล้วยทอดรักสุขภาพมาก
ก็ค่อยไปรักสุขภาพได้ไง
ก็
โอ้ยน้ำจิ้มเขาไม่ถั่วด้วยนะ มันแบบแน่นๆ
ใช่ไหม กรอบมันน้อยแป้งน้อยเน้นกล้วยหวาน
เธอมาถุงนึงคนเดียวหมด ถ้านั่งเรือเราต้องไปจอดที่ตลาด
รัดมะยม
คลองลัดมะยม แล้วก็นั่งเรือผ่านชุมชนมา แต่ตอนนี้เรามาจอดรถที่ชุมชนเลย มันก็จะมีเหมือนให้ทำขนมไทยใช่ไหม แล้วก็มี ให้ดูสวนกล้วยไม้
ส่วนกล้วยไม้ดังๆ
ร้านอาหารก็จะมีตรงนี้นะคะ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น แล้วก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง มีแค่2ร้านนี้
แต่มันจะมีแบบ workshop รอบๆนี้เนาะคุณนะ
workshop ข้าวเกรียบว่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออทำข้าวเกรียบว่าว
มันเป็นต้นมะขามที่แบบใหญ่และอยู่มานานแล้วป้าเขาเลยค้ำ
มี story ทันทีแค่คำต้นมะขามเนี่ย ง
<laughs> ก็เห็นที่ค้ำเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ
งแล้วต้นมะขาม
<laughs>
มันอยู่มายาวนานเฉยมันจะล้มไหมเธอมันไปหาน้ำหรือเปล่า
นี่ เห็นปะ มันอยู่มาหลายร้อยปีแล้วนะคะทุกคน
มันไม่ถึงอะค่ะ
ถึงค่ะ
โอ้ยมันไม่ถึง100 ปีอะค่ะ
ถึง100 ปีค่ะ เธอรู้ได้ไงว่าไม่ถึง
นะ
เสื้อสวยปะ
จริง
เสื้อรุ่นน้องที่ออฟฟิศนะคะ เขาเคยมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วเขาก็ออกไปเพราะว่าเขาอยากทำแบรนด์เป็นของตัวเอง
อะไร น้ำข้าวปลา ใช่ไหม
สวยมาก ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อโทษ
ชน พอละ ไม่มีสาระเลย
พอ
เดี๋ยวจะไปสวนกล้วยไม้ด้วย อุ้ยบ้านเขาน่ารักจริง ว้าว
นี่นะเรายังไม่กินของหวานกัน
นี่จ้ะ คนมันเยอะมากค่ะ เพราะว่า
ก็ฉกจากบ้านขนมไทยไปแล้ว
<laughs> เฮ้ย เธอ
ต้องมาเป็นเวลานะครับ
มันมีกล้วยด้วย นี่ เราเอากล้วยเขากลับบ้านดีปะ
อนาคตกล้วยทอดอันเนี้ย
อ๋อ กล้วยที่กินเมื่อกี้เอามาจากตรงนี้
กล้วยทอดนะฮะกล้วยทอดของชุมชน
นี่นะคะ เราจะพามาชมสวนที่มีทั้ง
ส่วนในโอตรงนี้คือส่วนในโอ
อ๋อ นี่ไง สวนอะไรอ่ะ
ส่วนในโอ
สวนไนโอ ก็จะมีพืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ ถ้าถามว่ารู้จักไหมก็คือไม่รู้จัก รู้จัก รู้จัก นี่ไง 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 อัญชันเอาไว้ทาคิ้วตอนเด็กๆนะคะแม่ทาให้ก็ได้มาแค่นี้คือที่ได้มาเนี่ยก็คือไปสัก ทาคิ้วไม่ได้ผลอะไรเลยสักอย่างมีใบ ชะพู ใบพูไม่รู้อะใบไม่รู้มี พวงคามเหรอ ต่างๆอุ้ยนี่ผักอะไรอะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
อันนี้มะกรูด
อุ้ยนี่อะไรอะ
นะฮะ โอ้ย
ผักชีใบเลื่อย
ก็ไม่ใช่คล้ายๆกันเป็น
<laughs> คะน้า
เหมือนผ้าไก่ขาวเลยอะ
อันนี้เขาคุมไว้ไม่ให้อะไรรู้ไหมไม่ให้หญ้าขึ้น
แบบ
เคยเล่นอันนี้หรือเปล่า
ไม่เคยค่ะแต่ว่าน่าจะใช่
มันคือเมล็ดต้อยติ่งนะคะ
อมไว้ในลิ้นใช่ไหม
ถ้าเราเอาดิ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 อ่ะเธอลองเธอลองเธอลอง เขายังไม่เคยเห็นเลยนะว่าถ้ามันแตกมันจะเป็นยังไง
ไม่เธอต้องเอาใบสุกๆหรือเปล่า ใบดิบ
มันต้องเป็นนี่ค่ะเป็นเมล็ดสีน้ำตาลเท่านั้นอุ้ยไม่เอา อุ้ยมันมีผ้าแบบผ้าอะไรอะบาติกเหรอ
ๆอ๋อผ้ามัด
เขาเรียกว่าผ้าอะไรวะเธอ
บาหลีอะฮะ ผ้ามัดย้อมฮะ
บายันผ้ามัดย้อมเออ
บาหยันอะไรหนังผีแล้ว
อ๋อเขาทำเป็นลายเหรอคะ
มาเป็นดอกไม้
ใช่อ่ะมัดย้อมแม่ฮะ แล้วเขาก็ค่อย แต้มสีไว้ก็เป็นเหมือนเขา
ดอกไม้อันนี้จะสีออกซีดๆหน่อยนะ เป็นดอกไม้แล้ววางคว่ำลง
เป็นแบบนี้ เป็นสีจากธรรมชาติ จับเส้นไหมล่ะ
เนี่ยครับ
ฝึกก่อนต้องฝึกอันนี้ก่อน วางบนเตาเงี้ยแล้วเนี่ยมันจะเริ่มพองเงี้ยนะหนูก็กลับเลย ถ้ารีบถ้าช้าก็จะไหม้เลย
เดี๋ยวรอดูของหนู คุณลุงดูเซียนมากอ่ะ
ไม่ใช่เซียนอ่ะ
เดี๋ยวรอดูของเดียนะคะว่ามันจะเป็นยังไงจะให้เรียบเลย
เอาให้เรียบก็ได้
เธอต้องทำด้วย
ไม่เอา
คนละแผ่นสิ
ต้องลองดู
อ๋อครับ
ใช่ต้องลองดูนะคะ
ถ้าลุงเอว่าก็ต้องทำครับ
มันไม่ได้หาทำง่ายๆนะ
เวลาแม่เขามีสะใภ้เขาจะได้เห็นลูกสะใภ้
ร้อนมันจะร้อน
นานก็นะมันจะร้อนแล้วก็ต้องถอยออกมา
ไม่แรงของป้าเนี่ย
เนี่ยในป้าก็ทำในแผ่นเนี้ย
เดี๋ยวเรารู้เป็นอย่างนั้นแหละ
เนี่ยหนูก็ ลองดูเร็วขึ้นนะมันจะอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ตรงนี้ก่อนมันจะ
ยังเลย
มันจะได้ไม่หล่นไปไหน
โอเค
ผมรู้แล้วทำไมคุณลุงให้ทำสองแผ่นเพราะส่วนมากแผ่นแรกจะไม่ได้กินล่ะ
นี่ไงคะนี่นี่นี่ นี่
นั่นแหละ
คุณลุงนี่คือแค่ครั้งแรกนะคะ
มีแวว
เอาให้
นี่
มีแววละ
มั่นใจยัง
เอามั่นใจ
ไม่คิดจะซ้อมจะทำเลยซะด้วย
มั่นใจแล้วเอาเลย
แล้วถ้าหนูทำตกล่ะ
หนูก็ทำใหม่
เอาวาง
หนูวางไปเลยเหรอคะ
ไงคะ
ไปเลย วางไปเลยลูกมันวางไปเลยวางไปเลย
วางไปเลย
แล้วมันเริ่มพองแล้วพลิกเลย
อ่ะพลิกแล้ว
พลิกไปเรื่อยๆนะตอนนี้พลิกไปเรื่อยๆ
ฝีมือค่ะไปก่อนเดี๋ยวอร่อยเอง นี่พอของมัน
อย่าช้าเนี่ยเริ่ม
อ้าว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 
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนไม่เป็นไร
เอาไปก่อนโอเคโอเคค่ะ
เอาพลิกต้องรีบพลิกเลยมัน
ต้องรีบเลย
ไหม้แล้ว จะไหม้
เธอดูฉัน เดี๋ยวรอดูสุกเลยนะคะ
สงสัยอะ
สงสัยจะได้เท่านี้แล้วครับ
สงสัยจะแก่ไฟแล้ว <laughs> ลากไปเลย
โอ้คุณลุง
ลากไป
หรือว่าเราพอแล้ว
ถ้าคิดว่าทานได้ก็เอาออกเลย
อ้าวแล้วมันทานได้จริงไหมคะเนี่ย
จริงๆแล้วมันยังเหนียวอยู่แต่ว่ามันทานได้แต่ว่าตรงขอบเราจะทานไม่ได้
หนูก็หักออก
ได้
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
แก่ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดูสีก็รู้แล้วฮะเป็นได้ไหม
ใช่ มันจะได้ไม่
แล้วเดี๋ยวขอ เรียนรู้นะฮะอย่างนี้เหรอครับ แล้วก็อย่างนี้
เอออุ๊ย
อันนี้อย่าไปยุ่งกันครับ
เธอทำของฉันแตกแล้ว
ยกสูงยกสูง
อุ๊ย
อุ้ยไม่ถนัดไม่ขออีกทีได้ไหม
ยกสูงใช้ข้อมือ
ขออีกทีได้ไหมครับ
ได้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ตัวหูลงหัวไหล่ไม่ต้องไป
โอ้เออผมก็นึกว่ามันง่าย
มา เอออย่างนั้นล่ะ อย่างนั้นอือหือ
แล้วเดี๋ยว ไฟก็
กลับเลยแล้วก็
เฮ้ยเก่งมาก
รอสักพักหนึ่ง
เรื่อยๆเลยอ่ะ
ติดเรื่อยๆ
มีแววได้ขายข้าวเกรียบว่าวอยู่ตรงนี้ล่ะ
แย่งอาชีพลุงเอละ
ไม่
โอ้ยสวยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนได้ยังดูสวยเรื่อย
เริ่มไล่เริ่มไล่เลยเริ่ม
ลากไปด้วย
โอ้
ไล่
ก็ดี
โอ้โอ้โอ้
ลากลากลาก
ลากไปด้วยก็ดีนะ
สวย
แต่งทรงแต่งทรง
เห็นไหม
ผมมันไม่กลัว
คุณป้าลุ้นมากคุณป้าลุ้นมาก
คุณป้าครับผมไม่กลัวแป้งตกเลยครับผมกลัวเตาตกครับคุณป้ากลัวลากไปโดนเตาตก
ใกล้ๆไฟใกล้ๆไฟ
ทำไมของเขาดูดีอ่ะแล้วของหนูอ่ะ
ของหนูก็ดูดี
โอ้โห
เริ่มงงเริ่มทำเริ่มงง
คุณป้าลุ้นลุ้น
ทั้งแผ่นใช่ไหมครับ
เนี่ยลากไปทางนี้ลากไปทางนี้
โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงอื่นไม่ต้องแล้ว
มันต้องเป็นเทคนิค
เริ่มก่อทางมันไหม้แล้ว
ดูของฉัน
พอแล้ว พอยังฮะ
พอแล้วตอนนี้หนูก็กลับวันนี้
พอแล้วพอแล้ว
สวยมาก
เอามาพลิกวันนี้พลิกวันนี้
พลิกไปพลิกมา ไม่กระด้งนี่แหละ
ทางกระดง
ใช่ก็ต้องนี่แหละ
โอ้โห
ขอบคุณครับได้สีมือ่จาก
นี
เก่งมา
คุณลุงเอครับ
ก
นี่
อันนี้ของเดียนะคะอันนี้ของพา
ครับ ต้องแผ่นข้างล่างเป็นของคุณแม่ครับ
ว้าว
สีนี่ใกล้เคียงเลยนะ
มาที่ตลาดอะไรนะ
บ้านไม้ชายคลอง
บ้านไม้ชายคลองร้าน
ไม่ต้องใช้คำว่าตลาด
ข้าวเกรียบว่าวลุงเอะ
ชุมชนบ้านไม้ชายคลอง
เขตภาษีเจริญ
ชุมชนภูนบำเพ็ญ
ภูมิบันเพ็ญ
ภูนบำเพ็ญ
ภูนบำเพ็ญ
ตลาดบ้านไม้บ้านไม้ชายคลอง
อีกหน่อยต้องมีแบบ10 เตาแล้วนะคะ คุณลุงทำไม่ทันเลยทีเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้า10 เตา
ขอบคุณนะคะ
ถ้า10 เตาแล้วป้าจะไปเรียกหนู
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
มาแสดงความยินดีตรงไหน
ขอบคุณนะคะ นี่เราก็เดินริมคลองไปนะคะกำลังจะไปบ้านกล้วยไม้
เท่าไหร่ให้นะ
นี่เฮ้ยลูกอะไรอ่ะ ฟักปะ ลูกฟักปะ
ไม่รู้อะ
ใช่ แล้วก็มันจะเป็นสีแดงๆ
ไม่ดีกว่า
ตอนนี้มันยังเป็นสีเหลืองอยู่
เนี่ยเต็มเลยอ่ะแต่มัน
เธอระวังตกนะ
ฟักที่ไหนเขามี
ฝัก
หนามอ่ะดูดิ
ลูกฝัก เน่เน่เน่พัดพัด
นี่ มันมีหนามได้ไงเอาไหมเอา
ความจริงแล้วว่ามันเอาไปต้มทำเป็นน้ำได้มั้ง เหมือน
น้ำฟักเหรอ เบบีระวังยาง
น้ำฝัก เหรอ
ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ยแบบนี้น่ารักนะทำที่บ้าน
มีงูเยอะเด้อ เออว่ะใช่
ต้นไม้นะ ไม่
อันนี้คืออะไร
อยากเอาปลาปะ
ไม่เห็น
เนี่ย
อุ้ยมีชิงช้าด้วยนั่งชิงช้ากัน
มานั่งไหมคะ คือเล่นเกินจริงมากอ่ะ
อุ้ยพัด ปลา
ก็พายบอกแหละว่าปลาเยอะ
เดี๋ยวหาว่าเวอร์พัดสูงไปที่ปลาดิน่ากลัวมาก แสดงว่าแบบมันหาออกซิเจนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวสู้ไม่ให้ ปลาเหมือนไม่มีออกซิเจนมากกว่า
ตรงนี้นี่นี่นี่
สีน่ารัก
ลายดั้งเดิมนะลาย original
นะครับ
ลาย original
ลายดั้งเดิมแต่สีไม่ดั้งเดิม เลข116นะคะ
ได้ค่
ได้ครับ
นั่งเล่นได้ทั้งวันเลยลูก
ะ <laughs> วันนี้หมดเหรอพัด
อะไรนะฮะ
วันนี้หมดเหรอ
เขาคงเห็นแล้วอิ่มแล้วล่ะค่ะ
ขนมโคถึก เขามีตีกลองด้วย อ้าว ส่วนกล้วยไม้
กล้วย
กล้วยไม้ สวยมาก คุณชายร้อนนะคะตอนนี้
หรือเอาอะไรหรือหยีเลย
โอ๊ยเสียให้เหรอ
นะตอนนี้อยากได้หรือหยี หรือปลูกเป็นเหรอต้นไม้
ปลูกไม่เป็น
ต้องการแดดแต่ไม่ต้องการร้อนต้องการชื้นแต่ไม่ต้องการแฉะ
คือกล้วยไม้ก็เรื่องมากเหมือนฉันเลย
ไม่นะไม่เท่า
ฮะ ไม่เท่า
กล้วยไม้ เป็นปลาแรดท้องเคยพูดแบบ
ไหนอู้ คือจะถ่ายเห็นปะ ใหญ่เกินอะ เราอยู่ที่สวนกล้วยไม้นะจ๊ะ ร้อนมากคิดว่าถ้าสมมติว่าฝนตกอะ น่าจะท่วมตรงนี้อยู่เนาะอุ้ยดอกนี้สวยมากดอกนี้สวยมาก
เพราะมันจะทั่ว
แบบเร็วๆนะคะเพราะเรากลัวงู
แต่งูอาจจะไม่มันจะไม่ชอบกล้วยไม้
นี
เพราะมันนึกว่าเป็นงูเหมือนกัน
่ คือไหนดอก ไหนดอก
อยู่ข้างหน้าสิคะ
ไหนจ๊ะ สวยมาก <laughs> ขอโทษค่ะ เสร็จแล้วทุกคนสวนกล้วยไม้
เขาให้มาซื้อค่ะ
อ้าว
แต่ยากนะคือ
คือมันใหญ่เท่าหน้าฉันเลยอะแล้วก็มีพวกบอนต่างๆ
น่าซื้อ น่าซื้อผักไปอะ
ร้านขายของชำแบบเก่าแก่ จะเป็น location สุดท้ายของตลาดแล้วนะคะ สิ้นสุดแล้ว ไปเดินกลับ
ภาษีเจริญ
สุดเขตภาษีเจริญเหรอคะตรงนี้อ๋อ
ที่เหลือต้องว่ายน้ำไป
ใช่ที่เหลือต้องว่ายน้ำไป
<laughs> ไม่ไหว
จริงเหรอ
จริง
จริงเราจะไปยังไงล่ะคะหนูจะว่ายฮะ
ไม่มีถนน
กำลังจะเดินกลับแล้วทุกคน เป็นไรหักเหรอ
น้องหักครับซ่อมอยู่
โอ้ บอกคุณป้าไหมคุณป้าขาหัก
ไม่เป็นไรเราซ่อมเป็นเราอุดหนุนเขาอยู่แล้ว
อ๋อเย็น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 
ไม่ต้องไกล
ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบกำลังจะหนาวเนาะอากาศมันก็เลยไม่ร้อนมากอุ้ยนี่ไงทีวีแบบเก่าแบบวินเทจ แต่ก่อนบ้านเดียขายแบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ป้าก็จะมีทีวีแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ไม่มีละ ทีวีสนุกไหม
ว่าสนุกทุกอย่างนะครับ
ผลไม้ของเขา
มันจริงๆมันต้องไม่ให้น้ำเข้าครับพี่ครับ
อ้าว
ใช่เขาแค่กันแมลงหรือพวกกระรอกกินครับน้ำเข้าก็เน่า
อ๋อ น้ำเข้าไปแล้วเน่า
นะ
ไป
ไปไปก่อนเผื่อตกจะได้ช่วยขัด
มันไม่ค่อยมีใครแล้ว นี่คือนักว่ายน้ำนะคะเนี่ยแต่ก่อนอะ โอ้ยวิพัด เฮ้ย
เดี๋ยวบีไปเปิดบ้างคะ
มันเปิดอยู่แล้ว <laughs> ว้าวตรงนี้สวยมากมันไม่ใช่ยุงมด
แอบเดินได้ไหมครับ มด
คันมาก อ๋อขอบคุณนะ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า หมดแล้วทุกคน เฮ้ยของเราอันนี้จ้ะ
ดูแล้วค่ะดีครับ
เพราะว่ามันดำที่สุดนั่นเอง
อันไหนก็ได้ครับ
จะอยู่เนี่ย
คุณยายเลือกให้เลย
เอาไปทานใช่ไหมหรือจะเอาไปต้ม
เอาไปทานค่ะ
เอาไปทานสดๆเลยครับ
ถ้าเอาไปทานต้องอันนี้
อุ๊ย
เต่งๆอ้วนๆ
กินทันหรือเปล่าเธอ
โอ้
ต้องอย่างนี้นี่ครึ่งครึ่งสุกครึ่งดิบ
ใช่ เราต้องเอาไปทานเราต้อง
อ๋อหมายถึง
แบ่งกันคนหนูถ้าหนูไปนะอย่างเงี้ยหนูไม่อยากงอมหนูตัดออก
อืมอ๋อ
อ๋อ
ค่ะ หนูตัดออกแล้วมันจะงอมช้าหน่อยนึง
ค่ะ
นะ
ถ้าสมมติจะไม่ทันก็วันละสองลูกไปเลย
อ่า
<laughs> วันละหวีขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้ตกลงคุณป้าว่าอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้25เออตรงนู้นเลย
เนี่ย
สแกนตรงนี้นะจ๊ะ
ฝรั่งไหมครับน้องเบียร์
ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
เหมาะกับวันอาทิตย์มากครับมีเวลาวันเดียวยังอยู่ในกรุงเทพ่
ใช
ก็เที่ยวอย่างนี้สนุกมาก
ก็สามารถมาได้นั่งเรือก็ได้ดูดิ
ดูสิ ดูของเต็มไม้เต็มมือ
<laughs>
ไม่ถึง100 บาทเลยนะ พัด30 บาท
โอ้ถูกมากแล้วคุณนาทำเองคุณนาบอกคุณนาทำเอง
พัด30 บาทอันนี้50 บาทแล้วก็อันนี้25 บาท
และอันเนี้ยเวิร์กช็อป50 บาทอะเป็นอะไรที่แบบว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวิร์กช็อป50
105 บาท แปลกแล้วคุณหญิง
บาทได้ทำเองด้วยได้2แผ่นด้วยความจริงเขาจะให้3แผ่นนะคะแต่ว่าเราแบบว่า
เหนื่อยฮะ
เหนื่อยแล้วทำไม่ไหวแล้วก็เลย
กินง่ายกว่าอร่อยกว่าเยอะ
ได้2อันเดี๋ยวจะไปให้ที่บ้านชิมนะคะว่าเขาจะ อร่อยหรือเปล่าต้องอร่อยอยู่แล้วแหละเพราะเราเป็นคนทำเนาะ
อ่า
<laughs> ทำไมน้องแบบนั้นอ่ะทำไมแบบ บ๊ายบาย
ทททนะฮะ
ร้อนมาก
โอ้โหมา
Exhibition มันก็จะมีรูปใช่ป่ะแล้วก็จะมีข้อความอยู่ข้างๆเราก็แบบกะไม่ถูกไงว่ามันจะ ควรเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย เลยมาดูงานจริง
เปิดโลกอีกแล้วเหรอฮะ อะไรกันครับเนี่ย
Hunter Hospital อะไรผี ว้าว อันนี้คือเขาเปิดไม่กินทูบด้วย โอเคนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีลูกศรตามทางนะคะ
<laughs> It's okay, go first, yeah.
ว้าว ไม่ทำไรผี
ทำเก่งนะทำเก่งนะ
แล้วแบบ ทำถึงมาก
ดีกว่า The Conjuring อีกนะฮะ
จริง
คนมา MBK
น่ากลัวมาก คือแบบเขาทำถึงมากแล้วก็แบบว่า
เขาอินกับตัวละครแต่งหน้าดี makeup ดี เสียงดี
เสียงกลิ่นเนาะได้หมดเลยอะ
sound ดี มันไทยไงมันไทยไงมันจะแบบ หวานนะ
ดอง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 กีดองดองดอง เราเตือนแล้ว วันนี้ก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบา
แล้วก็มาดูว่าคุณเนี่ยจะตัดเป็นคลิปไหม
ย จ้าเขาจะเป็นคลิปเนาะ
คลิป jump scare
อ่ะเธอถือ บ๊ายบาย ปิด
See you ครับ
ปิดปิดปิดไม่ใช่